พฤศจิกายนนี้ค่ะ 3 โครงการ Management Trainee ที่ใครก็ตามที่อยู่ปี 4 หรือกำลังเรียนต่อปริญญาโทยังเรียนไม่จบ และคาดว่าจะจบในปีหน้าก่อนเดือนกรกฎาคมยังคงสมัครได้อยู่ 3 โครงการ Management Trainee นี้ได้แก่อะไรบ้างฟังให้ดี ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ repost บอกต่อ ยังมีคนอีกมากค่ะที่ยังไม่รู้จัก Management Trainee Management Trainee โครงการปั้นเด็กจบใหม่ เพื่อเป็น young talent ปั้นเป็นผู้บริหารหรือ Future Leader ในอนาคตที่นี้ 3 โครงการนี้ได้แก่โครงการอะไรบ้างพี่ลักษณ์1โครงการ Management Trainee ของตัว A-Beam ค่ะ A-Beam เป็นบริษัท Consulting Firm ซึ่งจริงๆ แล้วเขารับ Management Trainee โดยใครที่เข้าไปได้เนี่ยจะเริ่มในการทำงานจริงๆ คือเดือนกรกฎาคม คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากโตกับ A-Beam บริษัท Consult สามารถสมัครเข้าไปได้ แน่นอนว่างาน Consult จริตจะเป็นลักษณะไหนพี่ลักษณ์เราจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับ partner และค่อนข้างจะเป็นงานที่ต้องการใช้การคิดวิเคราะห์ จริตเราต้องเป็นคนเหมาะกับการทำงานคิดชอบวิเคราะห์ และที่สำคัญคือจริงๆ ถ้าเรามี skill หรือความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่น จะยิ่งดีมากๆ เพราะบอ consult จะต้องไปติดต่อ partner ไปคุยกับบริษัทต่างๆ เพราะฉะนั้นเราต้องไปปิดดีลเราต้องไปอธิบายเกี่ยวกับต่างๆ ของโปรแกรมหรือการวางแผนอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นจะบอกว่า A-Beam ก็เป็นที่หนึ่งที่ถ้าใครที่สนใจด้านการ อยากจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าอยากจะเป็น consult อยากจะรู้จักธุรกิจให้กว้างมากขึ้น เพราะขึ้นอยู่กับเรากำลังไป consult กับบริษัทไหนเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไปให้การ consult กับบริษัทไหนเพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่ก็เป็นที่หนึ่งที่แนะนำของตัว A-Beam กำลังเปิดรับสมัครอยู่ การคัดเลือก process จะมีอะไรบ้างพี่ลักษณ์การคัดเลือก process ของ A-Beam จะมี 1 คือการที่จะต้องมีการสัมภาษณ์ไปทำงานกลุ่ม แล้วก็มี Final Interview จะมีอยู่ประมาณนี้ นี่คือของตัว A-Beam ค่ะสองคือ TikTok Management Trainee ค่ะ ซึ่งของ TikTok มีทั้งหมด 3 โครงการด้วยกัน 1 โครงการ Management Trainee ของ GDP เหมาะสำหรับเด็กที่อยู่ปี 4 หรือจบมาไม่เกิน 1 ปี 2 โครงการ Management Trainee ของ ADP เหมาะคนที่จบมาไม่เกิน 3 ปี และสุดท้ายคือ GBS จะต้องไปทำงาน global ต่างประเทศที่ APAC หรือ Asia Pacific เพราะฉะนั้นให้เราเลือกว่าเราอยากจะไปโตกับช่องทางไหนมันต่างกันตรงที่ หากว่าเป็นงานของ GDP ค่อนข้างจะได้ไปทำงานเกี่ยวกับลูกค้าเป็นหลัก หากว่าทำงานเกี่ยวกับของตัว ADP อนาคตอาจจะโตเป็น manager ได้ เพราะเขาเขียนไว้เลยว่าเราตั้งใจจะปั้นเป็น Future Leader ซึ่งงานเป็นงานออกแนววางกลยุทธ์นะ ถ้าเป็นของ ADP ส่วนสุดท้ายเลย GBS แน่นอนไปผลักดันโปรเจกต์ที่ต่างประเทศใครที่เคยทำพวกลักษณะสตาร์ทอัพมา ก็อาจจะเหมาะนะจะกับการไปเพราะเราต้องไปลุยไปบุกตลาด เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แนะนำของ TikTok เริ่มงานจริงๆ เขารอบเริ่มงานส่วนใหญ่ คือหลังวันที่ประมาณวันที่ 1 กรกฎาคม ส่วนของตัว GBS ที่เป็นต่างประเทศจะเริ่มงานก็คือเดือนกันยายน ส่วนใหญ่ MT Global จะเริ่มงานกันช่วงนั้นเพราะแม่จะบอกว่านี่คือโครงการที่ 2 ถ้าอยากโตกับสาย e-commerce ก็พลาดไม่ได้ ซึ่งแน่นอน culture ของการทำงานสาย e-commerce ของ TikTok ก็เป็นของสัญชาติจีนเขาแน่นอนว่า TikTok แน่นอนว่าการทำงานค่อนข้างจะมีลักษณะที่งานค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะถ้าพูดถึงความหนักเบาของงานนะก็คืองานของ TikTok ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอๆกันกับ Shopee เลย ส่วนของตัว A-Beam ก็จะ soft ลงมา ไปต่อค่ะโครงการที่ 3 โครงการของ JDE Peet's JDE Peet's เป็นโครงการกลุ่ม global ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านชาและกาแฟระดับโลก ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเขาเปิดรับ Management Trainee แบบ global ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปอยู่ประเทศไหน ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าแน่นอนว่าพอไปอยู่ global ต่างประเทศเนี่ยกว่าจะทำวีซ่ากว่าจะทำสิ่งต่างๆ มันเลยช้ามันเลยนาน ซึ่งจะสังเกตว่า MT ส่วนใหญ่ถ้าเป็น global จะรอบเริ่มงานกันคือเดือนกันยาเป็นส่วนใหญ่ถ้ามีไปต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้น JDE Peet's เป็นที่หนึ่งที่ถ้าเราสมัครเข้าไปจะได้เริ่มงานจริงๆเขาเขียนระบุไว้เลยว่าคือ Sep นะเราจะได้ไปเริ่มงาน Sep เพราะขึ้นกับประเทศที่เขาให้ไป เพราะฉะนั้น JDE Peet's วางการจ่ายน่าจะประมาณคือ 100K บวกอยู่แล้ว เรียกได้ตามประเทศที่ไป และเขาจะวางการจ่ายที่เหมาะสมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือ3 Management Trainee ที่เราสามารถสมัครได้เลย เพราะเขาระบุไว้ในตอนรับสมัครว่าคุณจะต้องเริ่มงานในรอบเหล่านั้น กรกฎากรกฎาและก็อันสุดท้ายคือเดือนกันยายน ในขณะที่ MT อื่นๆ เช่นโครงการ global อื่นๆ เช่น ADM ก็เป็นโครงการ global ถูกปะโครงการอื่นๆ Hilti Global ถูกปะโครงการเหล่านี้คือจริงๆ ก็คือรอบเริ่มงานปีหน้าแหละ แต่พี่ลักไม่แน่ใจว่าเขาจะรอบเริ่มกลางปี หรือเขาจะรอบเริ่มที่เป็นเดือนกันยายน เพราะพี่ลักจะบอกว่าใดๆ 3 ที่นี้ที่พูดมาอันนี้ตรงตัวเพราะเขาเขียนลงในนั้น แต่ถ้าอันอื่นสนใจแนะนำว่าถ้าเป็น global เราสามารถสมัครได้เลย ส่วนใครจะเตรียมเข้าโครงการ Management Trainee แบบนี้พี่ลักจะบอกว่ากลุ่มเหล่านี้ ถ้าเป็น TikTok เนี่ยสามารถใช้ 5 day 7 day ได้ หากว่าเป็น A-Beam สามารถใช้คอร์สเรียนออนไลน์หรือใช้ที่เป็นตัว 5 day หรือถ้ามากสุดเราจะไปหลายโครงการเลยพี่ลัก 7 day 10 day ใช้ได้ เพราะฉะนั้นความต่างกันคือความลึกของเนื้อหา การเตรียมความพร้อมมันช่วยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น การจะไปลงสนามเมื่ออยู่หน้างานความมั่นใจสำคัญมากๆ เวลาเราเตรียมไว้แล้วไปรู้ว่าจะไปดูรู้เห็นได้ฝึกแล้ว ว่าเรากำลังจะเจออะไรลองได้ฝึกรับมือกับเหตุการณ์นั้นมิติไหนที่กรรมการกำลังมองเห็น เมื่อเรารู้ค่ะ เราจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ดี เพราะการคัด Management Trainee คือจุดตัดคือการรักษาเสี้ยววินาทีที่อยู่ตรงนั้นให้โดดเด่น เพราะถ้าคุณพลาดคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องๆเขาถึงมาเตรียมความพร้อมกันก่อน เพื่อป้องกัน Sep ไง ถ้าเราไปพลาดตรงนั้นโอกาสเราหายไปแล้ว MT สมัครได้บางโครงการ 1 ปีเท่านั้น บางโครงการ 2 ปี บางโครงการ 3 ปีหลังจบ แปลว่าคุณมีโอกาสแค่ประมาณ 1 ครั้งถึง 3 ครั้ง แปลว่าถ้าคุณไม่เตรียมเพื่อรับแรงกระแทกไว้ก่อนเวลาไปอยู่หน้างานมันมีโอกาสมากๆที่เราจะพลาด นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักเรียนที่มีภาวะผู้นำสูงหรือเป็นหัวหน้าเป็น leader เขาถึงเลือกจะมาพัฒนาตัวเองก่อน เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เขาพาตัวเองขึ้นสู่ที่สูง เขาก็คงวางตัวเองอยู่ในระนาบที่พร้อมจะโตแล้ว เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเวลาเราจะเข้าโครงการ Management Trainee ทุกคนมีแต่คนเก่งๆ หน้างานเป็นหัวหน้าเป็นประธานทำกิจกรรมเป็นบาบา ทุกคนคือเป็น top rank ของแต่ละมหาลัยของตัวเราเองเพราะแปลว่าอะไรของมหาลัยของตัวเองอ่ะเพราะแปลว่าอะไรกาดมันจะเลือกคนที่มีความพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเตรียมตัวเองไว้พร้อมแล้ว ตอนไปอยู่หน้างานสีหน้าแววตาท่าทางหลักฐานพยานทุกอย่าง มันจะอยู่ที่ตัวของคุณนี่แหละ เพราะฉะนั้นการฝึกเยอะๆมันช่วยทำให้เรามีความพร้อมใดๆแต่ถ้าใครที่บอกว่าพี่รักหนูเก่งอยู่แล้วอยากจะติดปีกเพิ่มความรู้มุมมองเกี่ยวกับ MT หน่อยได้ไหมสามารถใช้คอร์สเรียนออนไลน์เรียนรู้ไปเองได้เลยคอร์สเรียนออนไลน์จะแถมตัว Young Blood ให้ไปเรียนอย่างนี้ 1 ให้เราไปเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ Young Blood ก่อนให้จบภายใน 3 ชั่วโมงหลังจากนั้น หากจะต้องไปทำ MT 50K บวกเมื่อไหร่ จะมีการทำ AI interview ก็ค่อยไปเรียน AI interview ในขณะที่ตัวเซตหนังสือแบบฝึก self test 130 ข้อเอาไว้ฝึกเตรียมทำข้อสอบรอบออนไลน์ assessment เพราะในคอร์สเรียนไม่ได้ฝึกทำข้อสอบนะ คุณก็ไม่ฝึกเองจากแบบฝึกที่แถมให้ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งที่แถมไปด้วยคือตัวยังบัตรยังบัตรเป็นหนังสือที่ปูพื้นฐาน mindset สำหรับ leadership skill เพราะฉะนั้นเวลาเราตีโจทย์ภาวะผู้นำได้แตกตอนไปอยู่หน้างานเขาถามอะไรมาเรารู้วิธีคิดและนำส่ง เพราะฉะนั้นตัวเราข้างในมันต้องเป็นน้ำดีก่อน เวลาเราสะท้อนอะไรออกมาไอ้น้ำดีนั้นมันก็จะแผ่กระจายไปยังกรรมการเช่นเดียวกัน ใครก็อยากจะรักเรา ใครก็อยากจะเลือกเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เทคนิคอย่างนี้เตรียมตัวเองไว้พร้อมแล้ว โอกาสมันจะเลือกคนที่พร้อม พี่ลักษณ์ชอบพูดเสมอว่ามันมีที่ของพวกเราเสมอ MT ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ แต่พวกเราเตรียมตัวเองเพื่อรองรับโอกาสไว้หรือยังหรือว่า เพราะฉะนั้นโอกาสจริงๆมันจะเลือกคนที่พร้อม เพราะฉะนั้นใครจะเตรียมพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee สามารถปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ ส่วนเวอร์ชันเลือกเวอร์ชันที่ match กับตัวเองเซตหนังสือคอร์สเรียนออนไลน์หรือคลาสสอนสดขึ้นอยู่กับประเภทที่เราฝึกเซตหนังสือให้ความรู้จริงๆมันให้ความรู้แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นคอร์สเรียนออนไลน์ให้ความรู้ที่รู้และลึกแล้วก็น็อกน้ำได้เลย ส่วนตัวที่เป็นคลาสสอนสด คุณจะได้การฝึกฝนเพราะฉะนั้นการฝึกฝนมากๆมันทำให้เรามีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเลือกเวอร์ชันที่เหมาะกับตัวเองปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ